อ้วนอ้วนเบอร์หนึ่งอ้วนเบอร์สอง
ดูแล้วเพลินไปด้วย
เพลินใช่ป่ะซื้อป๊อปคอร์นมานั่งเลยพี่ ดูราคาแบบ ว้าว วิงว้าวมาก ป้ายจิงโจ้เหลืองแคนการูนะคะเบอร์หนึ่ง
ฮะ เออ
F แล้วลูกค้า F แล้วโอ้มีแต่ผ้าร่มนะเมื่อกี้
โอ้ย
เมนยีนนะคะโอ้ยขาเดฟมาเลยแม่
ผู้ชายนะใช่ไหม
ผู้ชายนะคะงานผู้ชายสวัสดีค่ะปูเสือคนแรกพี่หนีบอกความกระเป๋าลงอ้วนถ้ารีวิวผู้ชายอ่ะเป็นไงเทคนิคเนี่ยอุ้ยมีแต่งขาด้วยทำไมติดขาเดฟเยอะจังเลยวะ
อืม
หุย เนี่ยไอ้อ้วนมึงอ่ะ
มัน
ประเดิมรีวายไปเลยดีกว่า
มันรวมชายหญิงหรือเปล่าวะ
ห้าหนึ่งศูนย์
ใช่เหรอ
โอ้โหสวยด้วยทรง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์อันนี้
ไม่ใช่ห้าศูนย์หนึ่งนะ
ห้าหนึ่งศูนย์นะคะ ไม่ได้ห้าห้าศูนย์
ลูกค้าขำ
ห้าหนึ่งศูนย์รีวาย ปัดโทเอาเมื่อกี้เราโชว์ป้ายไว้ยังวะ
ถูกไปแล้ว
เอาเหรอ ทำไมกูเป็นคนแบบนี้วะ
นี่มันติดทรงขาเดฟ
ติดขาเดฟเยอะมากเลยอ่ะ คุณพระ อีอ้วนขายราคาผิดเมื่อเช้า ใครเอาไปมาสารภาพบาป
อุ้ย
อะไร
อุ้ยกูรำคาญเลยเบน
นี่โนดดี้ไอ้เหี้ยไม่ขายได้ปะวะ
รถดี
นี่ พี่โจ๊ก พี่โจ๊ก
พี่โจ๊กอยู่ไหนพี่โจ๊ก
พี่โจ๊ก
เฮ้ย
พี่โจ๊กมาดูให้น้องเด้
เฮ้ยหนูดีป้ายหนัง
ดูดูข้างในเดี๋ยวรีไวดูข้างใน
มึงเมมเบอร์พี่โจ๊กไว้ปะ
ริมแดงเปล่า
ไอ้เหี้ย skinny
กูไม่เมมหรอก
skinny
พี่โจ๊กของลูกค้า วี ไอ พี
หุย เราต้องเปิดสวัสดีเจ็ดสิบกว่าคนนะคะใครกำลังรีวิวยีนชายเบอร์หนึ่งอยู่หุย นูดี้ยีนไหนพี่โจ๊กดู made in ตรงไหนวะ
พี่โจ๊กปล่อยไปเท่าไหร่นะตัวนั้นตัวเดียวกี่พันนะ
ปล่อยไป
สามพันห้า
สามพันห้าโอ้โหริมแดงปะวะ
ริมแดง
สวัสดีแปดสิบกว่าคนนะคะวันนี้เรากำลังดูนูดี้พี่ดงดึงไหนใครยังไม่ได้บอกราคาเลยนะทำไมรีบรับกันใครจะไม่ขายเนี่ยสวัสดีเก้าสิบคนนะคะใครจะไม่ขายนะเนี่ยว่าใครเจอนูดี้เนี่ย หลอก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 
แค่จะเอาไปใส่เองเหรอ เกลียดเสียง
แค่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของผู้ชายติดขาเดฟเยอะ
คุณพี่โดกไดดึงเดว
ลูกค้า วี ไอ พี เหมือนกัน
เกลียดชื่อเฟซพี่เขามากขออนุญาตเปลี่ยน
เออพี่เปลี่ยนชื่อเฟซได้ปะละเน่เน่พูดให้ฟัง
โอ๊ย
ดงไดดึงเดาเดาเดาดึกดึก โอ๊ย
อ่านทีไรก็แบบโอ๊ย
ขำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้แยกไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนจบแคร์ให้ดูอีกทีหนึ่งไม่ได้ขายเป็นตัวสวัสดีหนึ่งร้อยสิบกว่าท่านนะคะตอนนี้แคร์รีวิวยีนชายไม่ไม่ อีโอ้ยอีอ้วนมาขายราคาผิดเมื่อเช้าแต่ไม่เป็นไรถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลยไปนะคะ
ใหม่จริงว่ะ
สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าคนนะคะใครไม่ได้ขายเป็นตัวนะอุ้ยสงสัยทุกคนเข้ามาดูนูดดี้เดี๋ยวให้ดูยั่วๆอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตอนปิดท้ายนะคะแต่ลูกนี้ลูกค้าประจำเรารับแล้วแค่ก็จะขายให้นะคะ แต่จริงๆไม่อยากขายนะเนี่ยเห็นนูดดี้ก็แบบ พี่เขาเข้ามาเองประจำ
เขาก็ไม่ให้มึงหรอกตัวเนี้ย
ตัวอื่นใส่ดิ
เฮียโคตรสวยเลยดูราคาก่อนนะแป๊บนึง ของมาเยอะมากตอนเนี้ย
วันนั้นพี่โจ๊กบอกว่าหมื่นสองอะมือหนึ่งอะ
ไม่ไม่หมาย
หมื่นสองหรือหมื่นแปด
ไม่รู้หมื่นสอง
เฮ้ยรีวาย
มีวาย
หมายถึงนูดี้อ่ะ
พี่อะพี่โจ๊กบอกว่าเปิดอยู่หมื่นสองอะ
รีวาย
เฮ้ยสวยมากจริงๆ เสื้อยืดเหรอคะหมดค่ะแต่ใกล้แล้วแหละอาทิตย์นี้แหละ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าคนนะคะทุกคน
ให้ดูทรงอ่ะ
รีวิวยีนชายติดขาเดฟกระบอกเล็กค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวขอดูราคาแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งนะคะป้ายไหนก็สู้ไม่ได้เลยพี่ตอนนี้แบบ นางแบบ โคตรสวยอ่ะพี่แค่บอกเลยงานไหนไม่สวยแค่ไม่เอามานะคะ
ติดไซส์เล็ก
แล้วไซส์เล็กไซส์ดีมากเลยอ่ะ
เนี่ย ผู้ชายอ่ะเนี่ยเนี่ยพี่เขาก็ใส่เงี้ยฮะ ไปอย่างเงี้ย เอาไปอะไรอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ลูกค้ารับแล้ว
อะไร
โอ้เอานูดดี้ขาเดฟไปด้วยนะ พี่อาฟงยังไม่มา
พี่เขาเล่นมุกเล่นมุก อุ้ยติดขาเดฟเยอะจังเลย
ขาเดฟเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปถามราคาแป๊บนึง
โอ้โหอะไรเนี่ยยังไม่รู้ราคาเลยรีวิวแล้ว
เยอะมาก
เฮ้ยติดคาโก้
ใหม่มากเลยอ่ะ
พี่คุณพี่ดูดิติดกางเกงแบบ
แกสักครู่ไหมพี่
คาโก้ อย่างนี้มาด้วย
เออไหนอ้วนสวัสดีลูกค้าร้อยกว่าคนนี้
เดี๋ยวก็มา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตัวตั้งรับได้พี่โจ๊ก
เป็นตัวตั้งรับคือ อ๋อมี
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะพูดดังเด้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงของชุดใหญ่ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะบอกเลยว่า มีไม่เยอะอีกแล้วอ่ะ มีแค่สิบกว่าลูกนะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโหไม่มีใครรับโทรศัพท์เราเลย
เนี่ยขาเดฟ ขาเดฟ เป็นป้ายแรกนะที่ติดขาเดฟนะ
บอกเลย ใช่
ค่ะ
ป้ายนี้แบบเลิศที่สุดเท่าที่เคยขายมาร้อยแปดสิบปีเอ้ยไม่ใช่แปดร้อยปีนะคะ แปดร้อยปีที่เราขายมาไม่ค่อยมีงานป้ายไหนที่ติดขาเดฟเลยแต่ว่าป้ายนี้แบบติดขาเดฟแล้วสีดีมาก
มีแต่งขาดคน
แต่งขาดปนด้วยไปรับโทรศัพท์แป๊บนึง
สองพันสองสามพัน
สีสด สีสดนะ
ไม่แพงกว่า
โอ้
ตัวนั้นมันห่าง
ย ทำไมอุ้ยอันนี้มันคือแบรนด์อะไรอ่ะ เคยเหมือนเคยเห็นอยู่ไม่รู้จัก เออ เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
อามานี่
เหรอเออหนูไม่รู้จักเนี่ยเห็นปะลูกค้า
ชอบอันนี้อันนี้ก็แพงอันนี้ตัวสามพันกว่า
แพงใช่ไหมเห็นไหมลูกค้ารู้จักนะ
พันสอง
แม่ค้าไม่รู้จักแต่ลูกค้ารู้จัก เออ
สวยอยู่อ่ะเฮ้ย
แต่สีนางดีอยู่สีสด
อุ้ยตัวนี้โอ้ยอยากจับอามานี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไหนอ่ะอ่ะให้ดูอ่ะ
จับ
ลูกค้าโอ้ยลูกขอโทษขอโทษลูกค้าก็รับชม
เขายังไม่รู้ราคา
รับชมสด
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะยีน limited
แหมอามานี่ดวงใช้ดวงใส่อยู่ ดวงใส่มันประดับ
นะ ตัวละสามพันกว่าบาทพี่หาเจอได้ในกระสอบเนี้ย
มันน้อยไปดิเบนซ์สองร้อยอ่ะ
ไม่หมายถึง
พี่ขาบอกเลยอเมริกันอะไรก็สู้ไม่ได้แบบเลิศมาก
ลัคกี้
จริงๆ ไม่เคยเปิดยีนชายที่ไหนสวยเท่านี้มาก่อนเวอร์ไปพูดเอ้าพูด พี่พูดไป
สวยสวยสวย
เอออันเนี้ยสวยจริงๆนะ
อันนี้ใหม่ว่า
ใหม่มากอ่ะ ตอนนั้นเราขาย
เนี่ยพี่เขาบอกแพงพี่เขาบอกตัวสามพันกว่าบาท
ขายเบอร์หนึ่งเท่าไหร่วะ สามพันกว่าคุณพระ
มานี่
อามานี่อามานี่อะไรไม่รู้
อามานี่
คุ้มแล้วสอบเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยแค่นูดดี้ก็คุ้มแล้วค่ะคุณเพ่ พี่ค่ะไม่ใครที่อยากได้งานเบอร์หนึ่งไม่ต้องไปหาอะไรแล้วนะคะ ไปรับโทรศัพท์ก่อน
โอ้ย
ขายแล้วใช่ไหมนุ่น
เขาขายทั้งกระสอบนี้เลยลูกค้า เอฟ แล้ว
อ๋อลูกค้า F แล้ว
สวย
ของเขา F แล้ว
สีก็สวยตามม้าเนี่ย ได้อยู่
ลูกค้าประจำคุณพี่เขาแบบ ติดตามเพจ
ไวด้วยพี่นี่ไว
อ๋ออันนี้
เออคุณพี่อ่ะ
เจอทุนที่
F แล้วใช่ไหม
อ
อันนี้เขา F แล้วใช่ไหม
ืม ใช่ใช่เขาเขา เอฟ แล้วคุณพี่ลูกค้าประจำดงได้ดึงดาวได้หนึ่งดังเลย
รับครับ อ๋อโด่งได้หนึ่งดังเหรอ
เขาบอกว่าเออคุณพี่เนี่ยเฟซชื่อเฟซนี่
รับครับเนี่ยก็
ตามเลยพี่เพจนี้
อ่านไม่อ่านไม่ออก บางตัวแม่งก็ใหม่ ตัวนี้รีวายขาม้าสีสนิม
ตัวถึงข้อ
ไม่เบนเป็นสำหรับ ไม่ได้สำหรับมึงไง
บ่หอดลอย เมื่อบ่หอด ไม่หนัก
ไม่อะไรก็ไม่รู้
ยังไม่รู้ราคาใช่ไหมเนี่ยราคาเท่าไหร่
เมื่อกี้มันเดินมาบอกราคายังยัง ไปอีกแล้ว
เขา F ไปแล้ว เขาได้ตัวเขาเห็นตัวเดียวเขา
ไปมาเดี๋ยวก็มา
F เลย
ใช่เขา
คุ้มแล้วอ่ะ
เห็นตัวนั้นขึ้นมาเขาก็
ราคายังไม่รู้นะแย่งกันก่อนละ ขายสามพันห้าจบเลย
ขายตัวเดียวซื้อกระสอบสี่พันห้าขายตัวเดียวสามพันสามพันห้า
ขายห้าพันเก้าพอ
บิลลาบอง
สวัสดีค่ะพี่มุกพี่แคร์สวัสดีจ้ะ Billabong ด้วยหรอ วิตอนนั้นเราขายเบอร์หนึ่งเท่าไหร่นะหกพันห้าแต่วันนี้ขายห้าพันเก้าพอ
หกห้า
จริงๆโคตรใหม่อ่ะ แล้วแบรนด์แบบ
กี่ลูก
มีแค่สิบกว่าลูก
ไป
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปตามหาอะไรที่ไหนแล้วนะบอกเลยนะ บอกนะจุดจุดนี้นะ
เนี่ยติดเดฟด้วยนะ
แล้วเป็นยีนชายที่ติดเดฟเยอะมาก
นี่อะไร ดู
เดี๋ยวเขาทำให้หา
พิสอะไรวะ
อืม
ไม่รู้จักอีกแล้ว แต่ดูน่าจะมีราคาอยู่
โหย แบบ skinny เยอะมากอ่ะพี่ดูดิ skinny skinny ทั้งนั้นเลยอ่ะ มันเขียนกระสอบกี่ตัว
หนึ่งร้อย บางตัวก็แบบสีแบบ ใหม่ๆกริบ
หุยใหม่กว่าป้ายเมกาอย่างเนี่ย
ไหน
ถึงเมกาแม่งสู้ไม่ได้เลยอะบอก
แยกกัน
บอกเลยนะคะตอนนี้นะจุด
แยกกันมักคนนั้น
ฮะ
ให้ผัว
ใหม่ไหมใหม่
เอามากระสอบเลยเพื่อจะซื้อให้ผัวตัวเดียว
ไม่กราบ
แล้วไซส์ไม่ใหญ่ที่สำคัญไซส์
ไซส์เล็ก
ไอ้ฉันสิซื้อเพื่อจะเอาตัวนั้นให้
แบบ ไซส์ดีอ่ะ
ผัวใส่
เนี่ยติดขาเดฟเยอะด้วย
เฮ้ยตัวตัวนี้หายไม่ได้นะ
ดูไว้นะดูไว้นะ
จ้องไว้นะลูกค้าบอกจ้องไว้เลย
จ้องไว้เลยนะ
จ้องไว้นะจะไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะ
โอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม
ถ้าหายไป
เอช แอนด์ เอ็ม อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม เราแบบ เราแบบสีไม่กราบมากเลยอ่ะดูดิ หุยไม่ไม่มึงดู เอช แอนด์ เอ็ม กระดุมเอ้ยเอวกระดุมด้วยนะ เห็นปะ เอวกระดุมด้วยเวลาแคร์รีวิวแคร์แบบให้ดู detail อยู่แล้วนะคะราคาเล็กอ่ะ
ไซส์เล็กอะ
โอ้คุณพระทอมมี่ คุ้มมากเลยเนาะลูกเนี้ย ห้าพันเก้าอ่ะปกติเบอร์หนึ่งแค่ขายหกพันห้านะ
ไหนดึงดังอะไรเข้ารับ
ดงใดดึงดาวดึงดาวดึกดึก
เอากระสอบสองกระสอบแล้วลองเอากระสอบนี้ได้ไหม
พี่ลูกค้าบอกว่าจะขอเอากระสอบนี้ เห็นป้าเราก็เห็นนูดี้ก่อนเราก็ไม่รีบ เอฟ แล้วดูแบรนด์อื่นมาดิเต็มเลยอะเรื่องแบรนด์จะเป็นเรื่องเดียวที่การันตีไม่ได้นะคะ แค่ขอแจ้งนะจุดจุดนี้นะคะทุกคน รีวายอีกแล้วค่ะมันมีขากระบอกปนบ้างอยู่แล้วนะคะแต่ก็ติดเดฟ รีวายมาอีกแล้วคุณพี่ โอ้ย โอ้ยงานสวยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บดิผมมึงอยากถ่ายรูป
เออ โอ้ยดูดิแต่งขาด
เฮ้ยใช่เหรอ
ดีเซลจริงเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อน
ดีเซลทำไมมันเหลือป้ายแค่นี้ป้ายหายไปไม่รู้
ดีเซล ปะโทออกแต่แบบลั่นๆทั้งนั้นเลยอะ
พี่ดงใดดึงเด้งดึงดัง
เด้งดึงดาวดึงดาวดึกดึกได้ไปนะคะ
เนี่ยทรงสวยมาก
ทรงสวยงานดี
อีไลไลเวอร์รีไลเวอร์รีเวอร์
พันเดียว
เมื่อกี้ก็เจอ
เผื่อมีใครรู้จักอีกแหละ เมื่อกี้พี่เขาก็ยังรู้จัก
เอาดีเซลมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ดีเซลสองตัวค่ะเดฟค่ะคุณพี่ตัวนี้ งาน skinny ติดเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน
กินอย่าง
อ่า ตัวนี้ดีเซล
โอ้โห ดูดิ งานดีมากเลยอ่ะ
ดูกระเป๋าเขาดิ
อารีวายมาอีกแล้ว
เฮ้ยรีวายอีกแล้วเหรอ ตายแล้วทำไมขายถูกแบบนี้ คือแค่ไม่เคยขายตัดราคาใครเลยนะคะ
เอาเอาสิบสองล้านก่อน
เราโทรไปหาลูกค้าเมื่อเช้าดิเขาอยู่ไหนวะ
เอาสิบ
ลูกค้าอยู่ไหนวะเอาตังโอนเพิ่มให้กูหน่อย
รีวะ เช้าขายผิดไปลูกนึง
เออนี่เหมือน
ร้องไห้แล้วเนี่ยดีใจ เจออีกแล้วนี่เอวกระดุมอีกแล้ว
นี่แบรนด์อะไร
แบรนด์อะไรอ่ะมึง
เบอร์เบอรี่
เบอร์เบอรี่โอ้ย
ไอ้
ตายแล้วเบอร์เบอรี่ แค่เสื้อเท่าไหร่
ใช่ไงก็มันแบรนด์อะไรวะ
เสื้อราคาเท่าไหร่กี่พันน่ะ
เสื้อก็หลายพันแล้วอะ
สี่ห้าพันนะเสื้อเชิ้ตอ่ะ
เบอร์เบอรี
หุยแล้วแบบยีน่น่ะ
โอ
ไม่ขายแล้วเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดลูกนี้เน็ตหลุด
้ย พี่ดงไดดึงเด้งดึงเดา
หุย
เบอร์เบอรี่
ไซส์สามสิบสาม่
เบอร์เบอรี ก็ยังมา
ไซส์ดีมากอ่ะ
อ่า
โอ้
ไหนเบนมาโชว์ลูกค้าเด้ เนี่ยดูดิ ไซส์ดีมากเนี่ยเวลาเรารีวิวแล้วงานสวยนะเราก็จะแบบดีใจอ่ะ โกดังสายสองนะคะโกดังผ้าสายสองมีสาขาเดียวเพจเดียวนะคะ โอ้โห สุด
สีเข้มมาก
ยอดแบบสีดีมากอ่ะ เอ้ยงานสวยมาก โอ้ยไม่เคยรีวิวงาน exact ปะไม่ใช่ exact แล้วดูดิแต่งขาดสกิดขาดน่ารักมากอ่ะ
สีดำ โอ้
ขามันไม่ขาช้างอะมันขากระบอกกับขาเดฟปนกันนะคะพี่ดูดิ อุ้ยสวยมาก
นี่แบรนด์อะไร
โอ้โหทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
เจอแล้วว่าแบบว่า
เออ แบรนด์อะไรก็ไม่รู้เผื่อใครรู้จัก
ไปกินเก่งมัน
สีดีมากอ่ะคุณพี่
แต่มาเยอะเดี๋ยวจบไป
ก็ตกตัวละเท่าไหร่
ห้าสิบเก้า
ตีซะหกสิบบาทอ่ะ
เอาหกพันพอเมื่อกี้ห้าพันเก้าหลอกหลอก
คุ้มอยู่นะตัวละหกสิบบาท
โคตรคุ้มบอกเลยอยากให้จริงๆนะคะสำหรับใครที่แบบ
ไม่
เฮ้ยจริงเหรอ ไอ้เชี่ย
เออ
โอ้ยป้าเบาๆได้ป้า
ป้าปิดเพลงก่อนดิ
ป้าปิดเพลงก่อนได้ป้า
ป้ามาได้จังหวะ
แล้วกูรีวิวกางเกงนะเนี่ย แล้วกูจะพูดอ่ะกูจะพูดอ่ะ
ไปป้า ฮะ
ป้า
นี่อะไร
เท่เท่ส่งช่างส่งช่างมา โอ้โหกุชชี่เบลปะเนี่ยมึงเอามาดูดิ ป้ามาได้จังหวะพอดีเลยโอ้ย skinny fit
ดูเข็มขัดดิ
นึกว่ากูชื่อพี่จ๋า ฮารีวายห้าศูนย์หนึ่งป้ายหนัง
สีสีเขียวขี้ม้าเหรอ
สีแบบออกเขียวขี้มาน้ำตาลน้ำตาลน่ะโอ้ยป้ายอา เฮียสุดยอดอ่ะวิออกงานญี่ปุ่นมาวะ เดี๋ยวใครดู made in ให้ โอ้ยอยากโชว์ของวันนี้อยากโชว์ของ เดี๋ยวก่อนนะ Made in Mexico ค่ะ รีวายห้าศูนย์หนึ่งนะคะตัวนี้ Made in Mexico ป้าย R ค่ะ แค่บอกเลยว่าของแค่มีไม่เยอะนะคะ ห้าศูนย์หนึ่งจริงๆคุณพี่ละใหม่มากอะ เอวกระดุมนะคะห้าศูนย์หนึ่งเป็นเอวกระดุมค่ะโอ้ยเลิศ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วเลิศแค่ไหนก็เอาไม่ได้
นะคนมีเจ้าของแล้วนะก็ อย่าไปยุ่งกับเขา
โอ้ย
อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้ แต่เป็นแบบแบบทรงช่าง
ส่งช่างส่งช่าง ได้โอ้ยเขาพี่พี่เขาอยากชมห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าก็มารีวายอีกแล้วโอ้ยหน่อสูแบะเอ้ยลูกนี้ออกแบบลั่นมาใครเลือกวะ
ป้าเขาขายกับข้าวอยู่เขาเปิดคอนเสิร์ต นะ
โอ้ยผ้าดีมากรีวายอีกแล้ว ป้าเขาเปิดคอนเสิร์ต
เอารีวายแล้วนั่นแหละ
โอ้ย
ตัวนี้สะกิดขาดขาดเอง
โบขา
รีวายอีกแล้วโอ้ยคุณพระ คุณพระเดี๋ยวแค่ต้องรีวิวแล้วแหละแบรนด์เยอะขนาดนี้ ไอ้เหี้ยรีวายอีกแล้ว
มึงนี่พูดไม่พอเลยนะ
อุ๊ยไม่ใช่บอกว่าอาเฮีย อาเฮียเบน รีวายอีกแล้วเหรออาเฮีย รีวายอีกแล้วว่าคุณพี่ใส่ดีมาก ห้าพันเก้านะทุกคนนะใครอยากให้จริงๆนะคะ เป็นไงยืนอยู่ตั้งนานไม่เอา
ดูสีดิ
เขายืนเสียดายอยู่เนี่ย
เอ้ย
เออดูให้จบเผื่อมีเสียดายอีก
แบรนด์อะไรไม่รู้บางทีเราไม่รู้จัก G Star อะไรไม่รู้ ป้ายหนัง อุ้ยเฉียง
เฮ้ยนี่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 ชิปมังชิปมังไอ้อ้วน
เขาว่าจะให้หกพันห้าอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเฮ้ยพี่มีคนเขาเสนอมาหกพันห้าเออเออเอาเด เนี่ยใครเห็นแก่เงินนะขอขอตัดแค่นี้ก่อนนะ <laughs> หยอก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 เงินนี่บอกเลยนะว่าเงินซื้อแคร์ไม่ได้นะถ้าไม่มากพอนะคะ
เหรอ
<laughs> จอห์นวิน
จอห์นวิน สัญญาเหรอ
สัญญาเดี๋ยววนมาใหม่รีวิวแป๊บนึง
เออเออได้ได้
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาใจสัญญาใจ
สัญญาใจนะคะตอนนี้
แบรนด์แบบ
เออหือแบรนด์แบบลูกค้าจะให้ หกพันห้าร้อย แล้วเนี่ย จริงๆ ขายประชดใครเปล่าวะประชดโควิด
เฮ้ยตัวนี้เท่
โอ้ยดูดูไม่ได้โม้นะ ยีนชายจ้ะ ยีนชายแบรนด์รวมหมดยังไอ้อ้วนจิงโจ้มาหมดยัง
มีลูกค้าโอนยอดทิ้งไว้
มีลูกค้าโอนยอดทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวพี่ๆโอ้ยใหม่มากทัก inbox มาเลย หุยโคตรใหม่อ่ะใหม่มากอ่ะโอ้โหแล้วไซส์ไม่ใหญ่อ่ะทำไมกูขายถูกขนาดนี้วะ เอาป้ายมาเอาป้ายมา โกดังอยู่พุทธมณฑลสายสองนะคะกระสอบประมาณหนึ่งร้อยตัว ห้าพันเก้าร้อย นะคะพี่อยากให้โปรโมชั่นปกติเบอร์หนึ่งใครจะขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะคะใครที่ซื้อตอนนี้นะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขายดีๆนะ อ่าสนใจสั่งได้เลยนะคะมีไม่เยอะนะงานนี้มีสิบกว่าลูกนะจ๊ะ ติดตามเลยดูดิรอรีวิวอีกบานตอนนี้ โกดังมีที่เดียวนะคะพุทธมณฑลสายสองสาขาเดียวนะคะแค่ย้ายมาแล้วนะทุกคนนะ ป้ายดอกไม้มาดูกันอะไรปะสเวตเตอร์ฮูดอ่า สนใจรีบสั่งเลยจ้า